ถึงล่างเลย
ไม่ถึงไหม
อันนี้เขาเรียกว่าไส้
โอ้ เต็มเต็มเลย
อะไรเนี่ย
ฮะ
นี่จะคุบไม่หมดนะทุกคน
ถ้าเป็นแบบ
ทุกคน อุ๊บ
เดี๋ยวเราเปิดใบไม้ก่อนนะ
ดูดิ ทุกคน ก็เรากินข้าวอืม
อืม
กูทำเองนะ
อร่อย
อืม อร่อยมากทุกคน
พี่ได้ใส่กางเกงมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยนะผมชายอารมณ์ดีครับทุกคนผม
พี่ได้ใส่กางเกงมา
JN Chai นะวันนี้เนี่ยเราก็ได้เดินทางเข้ามา
เผื่อขับรถอย่างเงี้ยแบบเด้งๆอาจจะร่วง
เออเออ
หาเห็ดนะทุกคน
มีสิทธิ์
วันนี้ก็เราก็เจอกับเพื่อนวัดด้วยนะทุกคน
เมื่อกี้พวกพี่พวกพี่ครับผม ดีครับ
ก็น้องเบสด้วยนะทุกคน
สวัสดีครับ
สดๆหายตอนเนี้ย
น้องฟุกนะทุกคน
สวัสดีครับ
โอเคทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปหาเห็ดก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามหนึ่ง subscribe กับพวกเราด้วยนะครับทุกคน
กูเกิดเดินไปเดินมาเจอแค่ขึ้นแม่งข้างทางนะ
หวานเจี๊ยะ
ไม่แบบที่ผมไปหาเจอได้เก้าสิบบาท
เฮ้ยเพื่อนเจอเหรอ ไหน ทุกคนเห็ดขึ้นแล้วเห็ดเล็กดู
เฮ้ยชา
เดี๋ยวไปดูอีกรอยหนึงก่อน
ใช่เหรอเพื่อน ไหน
นี่น่ะเต็มเลยพี่ ตอนนู้นเต็มโอ้เต็มเลย
ใช่ไหม
เออ
เออนี่ไงเต็มเลยเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยเพื่อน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 ชายมาเฝ้าก่อนเดี๋ยวหมาเหยียบ เดี๋ยวพี่ไปดูข้างหน้าก่อน ข้างหน้ามีขึ้น
ให้ดอกเล็กอะพี่
เออ ต้องมาติดกับใหญ่
ไม่ใช่ น่าวะเพื่อน
นี่ไง
นี่เหรอ
อืม
อุ้ยอันนี้ดอกเล็กด้วย
ดอกเล็กเลยเนาะ
เออเล็กจัดเลย ทุกคน เราก็เจอแล้วนะครับนะ นี่ กว่าจะเจอทุกคนดูดิมันอยู่ใต้ดินโอ้ หายากมากเลยอ่ะ จริงๆมันครัวขึ้นไปกองนะเบสนะ
อืมมันคนขึ้นเยอะกว่านี้พี่ไม่ใช่
เออ มันหายไปไหนหมดนะทุกคน โอ้ยมันขึ้นแบบดินแบบดีมากเลยอะ เราคุยกับเพื่อนมันยังอยู่ใต้ดินทุกคน เนี่ย เหงื่อแตกยับเลย กว่าจะได้แต่ละดอก
ดินมันเหนียว
เออดินเหนียว ทุกคนดูดิมันข้ามันยาวมากเลยนะพวกนี้
เนี่ยไม่เคยเยอะเปล่า
เออได้อยู่พี่
ถ้าพี่ไปดูอะไรเห็นพี่พี่ไม่เห็นขึ้นเลย
ไอ้เพื่อนดูดิหมาเตะหมาเตะหัวรุ่นเลยทุกคน
แต่ของพี่อะมันดอกใหญ่กว่านี้นะ
มันดอกเล็กด้วย
เฮ้ยไหนอะเออเท่านี้แหละเท่านี้แหละ ทำไมมันไม่ขึ้นนะ
อุ้ยเอ้ยได้อยู่พี่ที่นายยิ่งโตใหญ่เลยนะ
งงว่ะ เออนี่มันเป็น
เจอแล้วเพื่อน
เนี่ย
มีตูมป่ะ
ดอกก็ใหญ่อยู่
ดอกดอกสวยอยู่นะ
เห็ดตูมอ่ะเพื่อน
โอ้นี่แหละอ๋อของพี่พี่ว่ามันยังไม่ขึ้นแน่เลย ที่พี่เจอไอ้สอนอะ เนี่ยไอ้ตรงนั้นที่หนึ่งน่ะตรงเราต้องคุยเป็นไม้ดูนี่แหละน้องเบนนี่นี่นี่ทำแล้วทำแล้ว
หาย
ทุกคนเขาเจอกันมาก
เนี่ยน้องเบนเจอเนี่ยโอ้โห
ผมเนี่ยคู่ไม่หมดเลย
พี่ผมเหยียบกองบอกเนี่ย
ไปโอ้
อุ๊ก
เดี๋ยวเราเปิดใบไม้ก่อนน้องเบน
หือ
เราเปิดใบไม้ดูก่อน
โคตรเยอะเลยเพื่อนดูดิ
ที่มันแบบ
ทุกคนดูดิหืมดูไพ่หน้า
มันยังเพิ่มไม่หมด
ใช่ดอกเล็กนะ
แต่ เออตอนนั้นที่พี่มาเก็บกันอะมามาเก็บวันที่สาม
แบบเนี้ยเหรอ
เออเห็นอย่างนี้แหละ
ทำไมเกี่ยวกับการหากินนี่กูไม่ค่อยได้เรื่องวะ
โอ้เนี่ยอ๋อ
โอ้โห
ไอ้ห่า
เต็มเลยเพื่อนโอ้น้องเบนนี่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 
โอ้ทุกคนดูดิ ไอ้เพื่อนรอกูด้วยเพื่อน
ฮะ
กูโดนไพ่หน้าทิ่ม
เออระวังระวังเพื่อน
อ๋อ
โอ้
มันกลัวนะมันทิ่มอ่ะ
อืม
ไปดู
ไหน โอ้ย
นี่นี่
ทุกคน
โอ้ เอ๊ะแต่มันให้ดอกเล็กนะ
เออ
ไอ้เพื่อนตูมเหรอ
ตูมพี่
มันนี่เขาเรียกตุ่มใช่ไหม
โอ้
ตูมตูม
ของนี่เห็ดตรงนี้ โอ้เนี่ยน้องเบนโอ้โห
เพิ่งแข็งเพิ่งขึ้นนะเนี่ย
นี่นี่ มันขึ้นมันขึ้น รอบนี้มันจะโผล่หมดแล้วไอ้ตรงของพี่อ่ะแต่พี่ไปดูมันไม่ขึ้นหรอ
มันก็พูดตรงนี้ก่อนพี่พูดตรงนี้
โอ้ย หืมครบปวดเลยเพื่อน
ฮะ
ปวดจัดเลยว่ะมียาเส้นป่ะ
ฮะ ไม่มียาเส้นเลย
อืม
อ๋อผมว่าต้องหาดูเลยพี่ผมว่ามี
นี่ ไอเห็ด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 เนี่ยมัน
แต่ไม่ให้ดอกเล็ก
อืม
ขึ้นเยอะขึ้นเยอะน้องเบะ
อืมใช่
จริง
เอ้ยแต่มันก็ดอกแบบนี้ใหญ่อยู่นะก็โอเคนะ
ๆนี่ถือว่าน่าเก็บเก็บไปใช่ไหม
อืม
เห็ดนี่
โอ้โหข้าโคตรยาวเลยเพื่อน
ขามันยาวเห็นเนี่ย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
พี่ยังไม่เป็นไรแล้ว เอาขึ้นก่อนได้ไหม
หนักชิบหาย ปล่อยดิพี่โดนให้บัก
โอ้โหเห็นแล้วแหละ
โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวโอ้ยไหนเพื่อนกูโดนไผ่ที่ไม่โคตรเจ็บเลย
ระวังระวังถ่ายที่มันปวดอยู่เนี่ยมาดูดิ
นะ โอ้ทุกคน
เยอะเยอะเยอะ
อืม มาเพราะกับความเจ็บปวดเดี๋ยวรอบนี้
มาเพาะ
แต่เราจะไม่ปวดอีกต่อไป
โอ้โหตัวหัวเห็ดอีกแล้ว
ต้องค่อยๆขุดแล้วมั้งเห็ดแบบเนี้ย
อืมขุดยากเพื่อน มึงเหยียบโดนเหรอเพื่อน
เมื่อกี้ดูดอกดอกหนึ่งกรอกกรอกแกรกเลย
ทุกคนคือมันหายากยากมากๆเลย เอาเพื่อน ใช่กูเนี่ยโดนที่ไม่โคตรเจ็บเลย
อ๋อ
โอ้ย เจ็บปวด ทุกคนดูดิ โอ้โห
แม่งถ้าเป็นดอกใหญ่นี่แม่ง
คนโอ้ ไอ้เพื่อน
อืม
เอา
เนี่ยมันจิ๋ว
เอาทุกคน ไซส์สี่เก้าก็มา
<laughs> นะ
เห็ดใช่ไหม
เห็ด
นี่แต่ดอกนี้ก็สวยนะพี่
สวย
โอ้ ไอเบส
อ๋อน้องเบสทำหมดเละหมดเลยเนี่ย
ไอเบสไม่ไม่ดูเลย
โอ้เต็มเลยดูพี่โอ้
มึงไม่ดูเลยเหรอ
น้องเบสทำหมดเละหมดเลยตรงนี้
ไม่พี่ใครมองเห็นนะมันแบบตุมๆอ่ะ
โอ้โห ว่าน่าจะอยู่ที่นี่ด้วย
หักหมดเลย
โอ้เสียดายจัดเลย
<laughs> หักเลย
ไอ้เพื่อนระวังนะ
อ่าเดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่ออกก่อน
อ๋อทุกคนดูดิ เยอะมาก อ๋อ อ๋อ เห็ดชุนเละออกแล้วนะทุกคน
ไอชุดเละ
โอ้ดูดิ
โทษนะน้องเบสโทษนะโทษนะ
โอ้ตัวกูไม่เป็นไร
ระวังเพื่อนระวัง
ครับผม ต้องเดินระวังนะเนี่ย
มัน
สีมันเหมือนใบไม้ซะเหลือเกิน
เออเหมือนกันนะมันกลืนยังไงเพื่อน
<laughs>
ไอ้เบ้ได้ปะ
ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
ดูดิน้องเบ้ขุดตุ่มๆเลยนะเพื่อน
ถ้าเจอแบบเนี้ยก็โอเคนะเนี่ย
โอ้ดูดิใครเหยียบวะเนี่ยไอ้เบ้มึงเหรอ
อืม ไอเห็ดพวกเนี้ยหมู่หมู่หนึ่งอะเยอะ
เละหมดเลยทุกคน
โอ้เนี่ยน้องเบสเต็มเลย
ไอ้เพื่อนขุดเลยเพื่อนเดี๋ยวกูคอยหา
ได้ได้ได้
ตอนนี้โคตรเจ็บเลยว่ะ
ต้องแยกแล้วมั้งดอกดอกไอ้ตุ่มๆมันนะ
อืมตูมกับบานๆนะแย่เพื่อน
อืมแย่แล้วอ่า
ทุกคนดูดิ
เนี่ยตุ่มๆของคอมาเลย
โอ้โห
โอ้ยใหญ่อยู่นะน้องเบนเนี่ย
อืม
นะ
อืมใหญ่ใหญ่
เพื่อนใหญ่อยู่นะเพื่อน
เออใหญ่อยู่เพื่อนมันรอให้มันโตกันนะกูว่า
อืม
โอ้หักเลยพี่
ไอ้เบ้ขุดยังไงวะ ขุดให้ เพื่อน
แยกไว้เลยนะ
แยกให้ตุ่มกับตุ่มย่อเพื่อน
เออตุ่มก็
เดี๋ยวกูค่อยๆเคลียร์กัน
ได้
มันหายากเหลือเกิน นี่ต้องเป็นคนที่ชำนาญหาเห็ดนะทุกคนไม่งั้นเหยียบเละ
เละหมด
เหยียบเละหมดเลย
อันนี้ยังเป็นตุ่มใช่ไหมน้องเบะเนี่ยเราอย่างเงี้ยตุ่มๆใช่ไหม
อันนี้มันก็ผมว่าคอมแล้วนะ
ใช่ใช่
มันก็เริ่มคอมแล้วใช่ไหม
อืม
คอมที่ไหนตุ่มดู
คอมพี่ไม่เชื่อจะเอาไปถึงก็คอมหมด
อ๋อเออวะ
ถ้าไม่เจอดอกใหญ่แบบที่ผมเจอ
ทุกคน มันมันแบบ อืม
นี่ถ้าเป็นดอกใหญ่นี่น่าจะหลายโลแล้วมั้ง
โอ้โห หลายโลพี่หลายโล
ใช่ ใช่ป่ะเพื่อน
<laughs> เออ
เกี่ยวกันไหม
อะไรนะ
เกี่ยวกันใช่ป่ะ
อะไรเพื่อน
เห็ดอะ
ยังไงนะ
ถ้ามันเห็ดใหญ่กับเห็ดเล็กความหนาตักตั้งกันใช่ป่ะ
โอ้ต่างกันเยอะเลย
อืม
นี่มันให้ดอกเล็กนะ
เอาเพื่อนนี่นะ
อืมไม่เป็นไรเพื่อนดีกว่าเราไม่เจออะไรเลย
นี่แหละชวนชวนไอ้ไก่ไก่พวกมาเออไม่เอาไปตรงนั้นดีกว่าไอ้เดี๋ยวเอาไปอวดนิดนึง
มันจะให้ดอก
เดี๋ยวเรากองเดี๋ยวเรากองไว้ก่อนแล้วจะถ่ายวิดีโอไว้ไปอวดแม่งเลย
อืม
นี่น้องไก่พี่บอกเลยไม่มากับพี่
ทุกคน
จะให้ดอกเล็กไงพี่
<laughs> มากระตาวัดไม่ผิดหวังไหมคนนี้
อืม
มีคน
พี่ชวนเขามาตรงนี้แล้วที่พี่บอกจะมาเก็บเห็ดกันอะ แต่เขาไม่มา พี่ก็เลยเห็นน้องเบโทรมาพี่ก็เลยโทรไปก่อน
ไอ้เพื่อนกูว่ายังมียังมี
มีมันเพิ่งจะขึ้นเองมันเพิ่งโผล่เองนะเพิ่งโผล่เอง
เออ พี่คุณมายังฝั่งนู้นอะ
คุณหมดแล้วแต่ว่ามันต้องไปดูอีกอะเพื่อนมี
พี่ได้เอากลับมาป่ะ
ต้อง ต้องเปิดใบไม้ดู
เอากลับมาดิ
น่ะ
นี่
ใส่ถุงไปแล้ว
เอาใจเย็นเพื่อน
อะไรถุงที่ผมใส่อยู่ไหนพี่
ฮะ
อะไรมีหน่อยเดียวเหรอ
ถุงน้องเบสอยู่ไหนอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเนี่ยถุงน้องเบสเนี่ย
ก็มีหน่อยเดียวนะ
ไม่มีเยอะนะพี่ก็จุกหนึ่งอะดอกบานนะพี่คุณมากี่ดอก
คู่มาหมดแล้ว กูกว่า
ผมไม่เชื่อเดี๋ยวผมไปดูฮะ
กว่ากูจะคูดเสร็จแม่ง
ผมไม่เชื่อ
คนดูดิ
โหสวยจัดเลยพี่
สวยจริงดูดิ ทุกคนดู
ค่อยๆ
โอ้ยอันนี้เพิ่งแทงดูดิ ดูดิ
เออ
เพื่อนดูดิมี
เห็นมัน เห็นมันซ้ายน่ารักนี่แหละ
สายโคตรน่ารักเลยอ่ะนี่สี่เก้า
บอก
จิ๋วจัด
โอ้มันมันนาน
ชอบเลยอย่างเงี้ย อ๋อมันมีขี้บุ๋ยมาด้วยเก็บไว้ให้โต ไอ้เพื่อนเห็นเลี้ยงในข้อซื้อป่ะ
ซื้อซื้อ
โลละร้อยอ่ะ ได้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ได้ได้เดี๋ยว
เพื่อนอันนี้เองห้าหมดเลยใช่ป่ะท่านนะ
อืม
กูว่าน่าจะยัง
ยางละ
กูก็ค่อยคุยกัน
ยังค่อยๆคุยเลย
อ๋ออันนี้ผมเหยียบเลี้ยวเลยนะ
ไหน
นั่นน่ะใช่ป่ะ
<laughs>
นี่
มันโดนทับด้วยแหละโดนไม้ไผ่ทับ
เออ ค่อยๆคุยกับทุกคนมันเยอะมาก
โอ้เพื่อนดูดิ เพื่อนดู
นะ
นี่
เออแบบ มันเพิ่งโผล่มานะเพื่อนนะ
อืม
โอ้ดูดิ ดอกนี้สวยอ่ะแบบ
สวยเหมือนไซส์กลางเลยอ่ะพี่ว่า
อืม
โอ้โหใส่
เออ นี่แหละเห็ดเห็ดอย่างนี้แหละที่มากับไอสอนมากับพี่ไทลมอ่ะเก็บกัน ข้างล่างนู้นก็ขึ้นอีกเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เห็ดอย่างนี้นะมันจะขึ้นเป็นไผ่นวลอ่ะฮะ
เก็บมันเลยดิ
อ๋อใหญ่กว่านี้แล้วมั้งผมว่า
อืม
เออใหญ่กว่านี้หน่อยนึงเออขุดโดนเชื้อ
เออเก็บไว้เพื่อนเชื้อ
หาเอ้ย
เชื้อเก็บไว้
ขอโทษขอโทษขอโทษครับ
เราต้องอนุรักษ์ สิ่งที่เรา
เนี่ย
หาใช่ไหมเพื่อน
อืม
โหสวยจัดเลยกินแล้วอ่ะ
เราเราต้องกินนานๆนะทุกคนนะ
ใช่เราไม่ได้กินแค่วันนี้นะ
ปีหน้าอาจจะได้มากินอีกอย่างเงี้ย
ใช่
เราอย่าล้อเล่นกับธรรมชาตินะ ทุกวันนี้เราอยู่ได้
น่า
เฮ้ย
เพราะพวกมัน
แย่ไหม
เออหนูขุดไปถึงรากเลยเหรอ
ฮะ
ขุดไปถึงรากเลยเหรอ
เนี่ยเชื้อมันนั่นแหละพี่
อ๋อนั่นเชื้อมันเหรอ
เอออย่าขุดไปถึงเชื้อมันนะเพื่อน
เออพี่ต้อง แล้วกบเหมือนเดิมอ่ะ
อ๋อเก็บเก็บไว้ได้
เออ
นะเพื่อนนะ
เออน่ะใส่ที่เดิมมันอะ แต่ถ้าขุดถึงเชื้อปีหน้ามันอาจจะขึ้นน้อยแล้วตรงเนี้ย
อืม ฝากหมดแล้วทุกคน
โอ้โหฝั่งนี้เต็มเลยพี่
เพื่อนไอ้เบ้ใจเย็นใจมันกูว่าน่าจะกำแพงนี่แหละ
เหรอ
เนี่ย
เต็มภูเขาเนี่ย
ตรงๆทั้งนั้นเลย
เหรอ ไอ้ตุ่มๆนี้เขาใช้โหลเท่าไหร่เนี่ยไอ้เห็ดอย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมไม่รู้เหมือนกันพี่
อันนี้เชื้อเก็บไว้
ผมไม่เคยหาเจอแบบนี้เลย
ไม่ยังไม่เคยเจอเห็ดอย่างนี้ใช่ไหม
ดอกนี้ส่วนมากเจอแต่ดอกแบบ
กูก็ไม่เคย ครั้งแรกเลยนะทุกคนดูดิ ตุ่มๆคอมๆทั้งนั้นเลย
ไอ้ไอ้ป่าผืนเนี้ยเห็ดอย่างเงี้ยขึ้นเยอะ
อืม
อืม
แต่เบ้มึงค่อยๆคุยกันแล้วให้พูดพวกนี้มันฉลาด มันอยู่เป็นกองเลย
พี่ว่ามันยังโผล่ไม่หมดหรอก
อืม
เชื่อไหมน้องเบส
เชื้อมันยังมีอีกต้อง
ยางพี่ดอก
มีอีก
มาพรุ่งนี้นี่ไงเต็มเลยนะเพื่อน
อืม
นี่นั่นนั่นนะ
ฝั่งนี้
ตรง
เออ ตุ่ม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 
ไอ้กระจุกทั้งนั้นเลย
ไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยมีคนมากันหรอก
เราค่อยๆไล่ขึ้นไปเพื่อนกูว่า
เชื่อป่ะ
อืม
ตรงเนี้ย
โอ้ไกลขนาดนี้ใครจะมา
ไม่ค่อยมีคนมากัน นี่นะเขาเรียกอะไรนะทีมงานเดียวกันใช่ไหม
อืม ลุยหมดอ่ะพวกกู
ไงเห็นเห็นนี้หายเหนื่อยเลยใช่ไหม
หายเหนื่อยจริง
ให้เหนื่อยจริง
คอมคอมโอ้เอ้ยทำไมขุดถึงรากเลยวะ บ้าใช่ไหม โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษ ขอโทษพยายามขุดแม่งไม่ให้ถึงรากมันถึงรากเฉยเลย ดูดิไอ้ห่า
อืมหักไว้หักละหักล่ามันดีกว่า
ถึงรากไหม
ไม่ถึงไว้
อันนี้เขาเรียกว่าไส้
โอ้ เต็มเต็มเลย
อะไรเนี่ย
ฮะ ถึงรากเต็มเต็มเลย
เดี๋ยวดูดิ
กลัวปีหน้ามันจะไม่ขึ้นแล้วดิ
ใช่เดี๋ยวจะหัก
น่าถ้าได้แบบนี้ก็สวยนะเนี่ย
หักหักกูว่าหักดีกว่าป่ะเพื่อน
วะ
อืม
มันขุดยากกว่ามันเป็นเห็ดเล็กไงเพื่อน
โอ้ ใช่ใช่
เดี๋ยวกูเก็บก่อน
เก็บแล้วต้องต้องเขาบอกว่าเวลาขุดเสร็จให้เอาดินกลบให้เหมือนเดิมอ่ะเขาบอก
อืม
อืมอืม
พรุ่งนี้อ่านท่าเพื่อนเราต้องให้เกียรติพวกมัน
ใช่
ก็มันเห็ดเจ้าที่นั่นแหละ
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยจิ้งเหลน
พี่ชาย
อืม
ก็มันเห็ดเจ้าที่นั่นแหละนะ
อืม
เห็ดปวก
ไอเห็ดไอเห็ดพวกนี้นี่
เทปบวกในเหตุเจ้าที่นะเพื่อน
เนี่ยอันนี้มันเป็นเหมือนไอ้ก้อนเนี่ยมันเป็นเหมือนปลวกนะเนี่ยใช่ป่ะเชื่อพี่ไหม
ทำเป็นเล่นไป
ไม่รู้ว่าแต่ก็ขออนุญาตนะ
จริงๆเป็นไปได้นะเพื่อน
อืม
ถ้ามึงเจอไปเห็นหมูใช่ป่ะมึงจะต้องเหลือเจ็ดดอก
อืม ใช่เหรอ
ใช่มันเมื่อแบบว่าเราให้เกียรติเขาอะเราไม่ได้เหมาไปทั้งหมดอะ
อืม
ไม่เป็นไรพี่
แล้วก็ปีหน้าเราก็จะหาเจอเยอะ
พี่ชาย ไม่เป็นไร
มันเหมือนว่าดวงจะเข้าข้างเราอะเพื่อน
ผมว่าน่าจะเหลือเป็นหลายดอกอ่ะ
อะไรเพื่อน
อย่าว่ามันน่าจะขึ้นอีกหลายดอกอะ
เออ
เราที่เรายังไม่เจออะ
ที่เราไม่เจอนั่นในใต้ดินนะพี่
ไม่ถึงถ้าเราเจอนะ
อืม
เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราไม่ถ้าเราตั้งหมายถึงเราเราถ้าเราตั้งใจนะ
อืม
ฝังมันก็ ฝังเชื้อมันไว้เยอะๆแล้วทุกคนปีหน้าจะได้ขึ้น นี่เป็นกองทัพเลยนะดูดินี่จะคุบไม่หมดนะทุกคน
ถ้าเป็นแบบ ดอกนี้โคตรสวยงามอ่ะ แบบดอกใหญ่
ไหนเบ๊ ไหนเบ๊
เนี่ย
อ๋อโหขุดแบบ
โอ้
ขุดแบบมันมือเลยนะ ดูดิทุกคน
เดี๋ยวเราเออเรากองกองไว้ก่อนนะเราถ่ายไว้
ถ่ายวิดีโอนะ
เออ
แม่ไปอวดอันนี้หน่อย
เฮ้ยเราว่าเราถ่ายแค่นี้ก่อนเดี๋ยว
โอ้ยหักเลยเพื่อน
โอ้โหทุกคนดูดิ
ไปจับโดนทีแกลกเลย
โอ้โหดูทุกคน
ถ้าผมมีกระเป๋านะผมใส่กระเป๋าได้สบาย
ทุกคนเรามาดูกาเกเห็ดแบบตำนานนะทุกคน
ใส่กระเป๋าผมก็ได้
คือเห็ดชุดนี้เนี่ยมันอยู่แบบ เป็นแบบว่าเป็นรวมมิตรนะ
มันเยอะไม่ต่ำกว่าสิบโลพี่
มันมีทั้งเห็ดเล็กเห็ดใหญ่เห็ดกลางเห็ด
เห็ดกัง
เห็ดลูกลูกคนเล็กลูกคนโตลูกคนใหญ่มีหมดเลยนะ
รวมไปหมดเลย
เนี่ยแม่มันพี่
ทุกคน ลูกแม่มันก็มี
แม่มันส่วนพวกเนี้ย ลูกมัน
อืมเอาลูกเล็กๆสุด
อืม
ขอไซส์เล็กๆสุดได้มีป่ะ
ไปดู
อืม
โฟคิงอ่ะโอเค
โอเคเลย
อืม โอเคเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนใหญ่เพื่อนไทยก่อนนะทุกคนสวยงามมากโคตรเยอะ มันยังอยู่ในถุงถุงนี้นะทุกคน
เยอะมาก
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะหาต่อแล้วนะ
มีใครให้เยอะกว่า
เป็นไงเพื่อน ทุกคนตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนยอดเขานะ มองภูเขาไม่เห็นเลย ก็เรากินข้าว เรามีน้ำพริกอ่ากวนเห็ดด้วยนะทุกคน
เอาไหม เห็ดกวน
แล้วก็มีน้ำพริกปลาด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ ต้มจืดหมูนะทุกคนเอ้ยเพื่อนแก้ดิเพื่
ได้
อน มาเดี๋ยวกูถือ โอ้โหทุกคนเป็นไงเบ๊กินแล้วเบ๊
ดีนะพี่ ดีนะพี่ชายของเขามา
อืมตอนนี้เราอยู่กลางป่าเลยล้อมด้วยภูเขานะทุกคน
ไม่งั้นวันนี้
อร่อย
โหมือมือไม้มือสั่นมากเลยหิวเพื่อน
ของไม่ได้ขายนะพี่
มึงหาที่พักก็คลาสสิกเหลือเกิน
เอาไปขอบคุณครับ
เอาไป
อืมครับ
กินอย่างนี้แหละ
อืมชิมก่อนให้ มันใส่เห็ดได้มั้งดิ
อืม
พี่ช่วงดาวนิ่งเลย
อ๋อครับ เห็ดโคนใช่ไหม
อืม
อืม
ที่ซื้อไปเมื่อวานพี่
เจ๊กี่วัน
อืมกูเคยกินเมื่อวานอร่อยมาก
อืม
อืม อืม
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 กูทำเองนะ
อร่อย
อืม
<laughs> สุดยอด
ยังไงเบ๊
ถือว่าแซ่บพี่
อืม
แต่ยุงเยอะไปหน่อยนะ
แต่เบ๊เดี๋ยวมึงเอาข้างบนกูเอาข้างล่าง อืม
เอาข้างบนเอาข้างล่างเลยเหรอ
อืม อืม อืม
อืม
เป็นไงทุกคน
Very good
อร่อยมากทุกคน อืม
เผ็ดอร่อยป่ะพี่
อืมเพื่อเอาภาพมา
อร่อย เอาครับ
อืม ทุกคนเราใช้ถูกจับนะทุกคนนะ
ครับ ของใช้มืออะ
เอาไข่ป่ะพี่
อ่านิดนึง
พอป่ะอืม
อืม เยอะไปหมดนะเบ็ด
ยุงเยอะมาก ก็กินขนมปังต่อนะทุกคน
ครับ
โอ้โห
แซ่บแซ่บ
ของแท้ อยู่
บ๊อบแบก
อือหือ
อืม <laughs> อ่าเพื่อนนะ
อร่อย มีแรงขึ้นมาเยอะ
อืม
อืม แต่ว่ายุงเยอะ
อืม
ใช่
ยุงเยอะมาก มือก็ <laughs> อนามัยถูกลืมเลยนะ
<laughs> ยิ้มเมื่อกี้ใส่ถุงนะ
อืม
โอเคทุกคนตอนนี้เราออกจากป่าแล้วทุกคนนะ เป็นไงครับเพื่อน
เหนื่อยครับผม
ฮะ
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อยสุดๆเลยครับ
เอาเริ่ม
อ่านเรื่อง
เริ่มแล้ว
เอาเรื่องเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านเลยพี่
โอเค เหนื่อยมากทุกคน
เหนื่อยจริง
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ